ครับวันนี้เราก็จะมาผูกเงื่อนกันอีกสัก หนึ่งเงื่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ด เงื่อนตะกรุดเบ็ดนี้นะครับ เอาไว้ล่ามวัวล่ามควายแล้วก็ เอาไว้ผูกเรือนะครับ หรือว่าผูกสิ่งของที่เราต้องการ มัดอะไรที่เร่งด่วนแล้วก็ง่ายเร็วแล้วก็แก้ง่ายนะครับ นะครับ กรณีที่เป็นอันนี้สมมติแทนหลักเนาะ ถ้าสมมติมันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เรา ทำง่ายๆนะครับ เราทำเป็นบ่วงไปสวมได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำกันก็คือทำเป็นบ่วงแบบนี้นะครับ บ่วงเอาให้มัน ขวาทับซ้ายนะครับ ให้อยู่ด้านล่าง ต่อมานะครับ เป็นบ่วงที่สอง ขวาทับซ้ายอีกเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นสองบ่วงแบบนี้ ทีนี้นะครับ เราเอาบ่วงที่เราทำที่สองเมื่อกี้นะครับ ไปสอดใต้สอดใต้บ่วงแรกนะครับ แบบนี้ ก็นำไปสวมหลักได้เลยนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็คือ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ ก็จะแน่นนะครับ แต่แต่แต่หลักของผมมันจะลื่นนิดนึงนะครับ ปกติเขาจะมัดต้นไม้หรือมัดหลักอะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ด ไว้ล่ามสัตว์นะครับ หรือว่ามัดเรือมัดอะไรที่เร่งด่วนนะครับ มันสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้นะครับ ถ้ามันเป็นหลักแบบนี้นะครับ เราก็ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความ คงทนนะครับ เพิ่มความ เขาเรียกว่า ไม่หลุดง่ายนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่ กรณีที่มัน ไม่มีหลักแบบนี้ มันทำเป็นบ่วงคล้องไม่ได้ นะครับ เรามาดูแบบที่สองกันนะครับ แบบที่สองกรณีแบบนี้นะครับ บางทีเนี่ย เรา เราจะมัดตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะ เอาสวมแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะ พาดไปนะครับ พาดโยงไปแล้วก็ ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทับตรงนี้นะครับ ทับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะ พาดกลับมาอีกรอบหนึ่งให้มันเป็นเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อมา เราก็สอดตัวของมันเองนะครับ สอดกลับไปแบบนี้ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ เรียกว่าเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ ดูออกห่างๆนิดนึงนะครับ ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ เงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ เอาไว้มัด วัวมัดควายนะครับ หรือว่ามัดเรือของเรานะครับ หรือล่ามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องการเร่งด่วนแล้วก็เร็วและแก้ง่ายนะครับ ประโยชน์ของมัน แต่หลัก ตัวนี้ผมขากล้องนะครับก็จะลื่นนิดนึงนะครับ ปกติมัดต้นไม้นะครับ มันก็จะ ไม่ลื่นนะครับ มันก็จะ ใช้ได้ดีนะครับ ประมาณนี้ หรือเราจะไปทำมัดเบ็ด นะครับ มัดเบ็ดมัด อะไรนะครับ ที่เราทำเบ็ดกัน ก็ผมก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับก็แนะนำเงื่อนตะกรุดเบ็ดเพียงเท่านี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจทำเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สาระดีๆนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ